ค่ะพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ตะเว็นความตกดิน ถ่ายจากม่านหน้าต่างเทิงบ้านแม่มาลอนเองค่ะพี่น้อง งามงาม
<coughs> ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังเลิกงานค่ะ หิวข้าวอีกแล้วค่ะ <laughs> ได้แจ่วบองแม่มาแม่ขุนเดชกับพี่น้อง เนี่ยแหละค่ะ ก็บักเขือสองสามหน่วย แก้หิวค่ะ ซีกปลาแดกค่ะ <laughs> มื้อนี้ มาดามสิพาซีกปลาแดก อุ่นข้าวเหนียวปั้นหนึ่งค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ไปเฮ็ดงานมากลับมาบ้านเมื่อยๆกับโอ้ กินกิน จ้ำแจ่วปลาแดกค่ะพี่น้องแซ่บ แม่มาก แม่ขุนเดชไหม เพิ่นตำมาไว้ให้หลายมื้อแล้วล่ะ กินบ่ทันได้กินมีเวลากิน เจ้าสิซีกปลาแดกให้หมู่เจ้าเบิ่ง ปลาแดกเป็นตัว จ้ำแจ่วปลาแดกอีหลีเด้เนี่ย ซีกปลาแดกเป็นตัวเป็นตัว ปลาแดกคุณแม่มาแตะบ้านคุณค่ะพี่น้องมาแตะยโส เอามากก็ยอมกินเอาค่ะพี่น้อง ปลาแดกแม่แล้วเฮ็ดเอาเอง แซ่บแซ่บ มาเด้อผู้ใดอยู่ทางสเปนก็ได้ <laughs> มากินข้าวนำกันซีกปลาแดก จ้ำหลังเลิกงานแซ่บแซ่บพี่น้องอีหลีเด้ แบบ มันมาแบบไม่เมื่อยมันหิวของสิเนาะก็มากิน สีกปลาแดกพี่น้องเบิ่ง ลูกกระเจี๊ยบก็มีค่ะสดๆค่ะพี่น้อง กับปลาค่ะ เอาซาบูมาแลกกับบ่ยอมค่ะพี่น้องแซ่บแห้ง อาหารบ้านๆเฮาค่ะพี่น้อง สิมาอยู่เยอรมัน สิไปอยู่ไสก็บ่ลืมค่ะ ใหญ่ย้อนปลาแดกเนี่ยนะคะพี่น้อง อันนี้ปลาแดกมาแต่บ้านค่ะ แม่เราเอาเฮ็ดตุข่อยเอาใส่กระเป๋าอัดมา ตั้งแต่เมือบ้านพุ้นล่ะ กินแม่มันโลด โมมคำยังไง ไส้กรอกฝรั่งกับแม่ ปลาค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บเด้อนี่ แซ่บเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากสีกปลาแดกกับแม่มาลอน มา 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 มื้อนี้เลิกงาน5 โมงแลงค่ะพี่น้อง คือช่วงนี้มันสิค่ำเร็วเนาะเลิก5 โมงแลงก็มืดแล้วค่ะ มืดตื้อเลย ทั้งมืดทั้งหนาว มันสิ แจ้งซ่าค่ำเร็วค่ะช่วงนี้ อืม <coughs> แจ่วบองแจ่วบอง หาตอนปลาแดกมาสีกพี่น้อง นี่ปลาร้ามาแตาบ้านเด้อค่ะพี่น้อง มาแต่เมืองไทย แม่เรา ของแม่ค่ะ แม่ ตัวข่อยนี่ล่ะเราเฮ็ด คันบ่มาแต่คันบ่แม่นแม่เฮ็ดก็บ่กล้ากินบัดนี้ดอกค่ะ เอาปลาแดกแม่เราเฮ็ดไว้เราแช่ไว้โดน ปลาแดกเราแซ่บ <coughs> ลงสีเริ่มฝืดแล้วค่ะพี่น้อง บันจะกินของหวานค่ะพี่น้องอิ่มล่ะ กินในค่ะพี่น้อง <laughs> บัดนี้หาแนวมาแก้ กินของคาวแล้วก็มาหากินของหวานค่ะแม่มาล่อนมีบักม่วงใหญ่อยู่หน่วยหนึ่งบ่ฮู้ว่า มันสิดีบ่เดี๋ยวปาดเบิ่งเนาะ โอ้ยดีมาเนาะนี่ คือเละตุ้มเป๊ะเบิดแล้ว มันเขียวอยู่ค่ะแต่มันก็ สีสวยงาม น้ำแตกจวดหมดเนาะ ใหญ่บ่ถือทหารเนาะบักม่วงนี่ก็ได้ กินบ่ได้เบิด กินซ้ำนี่ละเอา ว้าย ส้ม ว้าย ว้าย บักม่วงอีหยังมาส้มกระดอกกระเดี้ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ส้ม <laughs> โคตรคิงลูก <laughs> ส้มอีหลีเด้อ เดี๋ยวพี่ตีเอา ส้มส้ม อีกจะค่ำกัน <laughs> อ่ะ Eins, zwei, drei. ว้า ส้มส้มส้มกินไม่ได้นะ ส้ม เอาออก กินไม่ได้ ส้มแฮง นี่หยังอีกเลยเนี่ย ได้ขนมมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ แกะจังได๋ล่ะมันจะได้กินบ่เนี่ย เว้ย ขนมม้วนญี่ปุ่นค่ะ ซิมเบิ่งกันมันสิแซ่บบ่ นุ่ม คล้ายๆ สิว่าคือขนมอิหยังล่ะบ้านเฮาบ่รู้จัก ข้างในก็สิเป็นไส้ถั่วไส้เผือกจั่งซี้นะคะพี่น้อง อันนี้ไส้ถั่วแดง มันก็สินุ่มๆ ค่ะ แซ่บเนาะ อันนี้อาหารเที่ยง อาหารแลงค่ะ โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่มาลอนก็กินอันเดียวนึงดอก กินพอให้มัน พอให้เรากินปลาแดกไปเนาะ ล้างปากค่ะ บักม่วงก็ส้มเอาอุบาทว์อุพโล กินบ่ได้ ส้ม ว้า สุดเศร้าว่ะ ส้ม แต่อันนี้แซ่บ อันนี้กูด เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดแบบง่ายๆ แบบว่าให้พี่น้องนี่ได้สัมผัสชีวิตแม่มาลอนนำเนาะ เฮ็ดหยังก็อยากให้หมู่เจ้าเห็นนำ อันไร้สาระแน่ มีประโยชน์แน่ อันชีวิตประจำวันของข้อยแน่จั่งซี้นะคะพี่น้อง ผสมผสานกันไป ก็ใช้ชีวิตแนวนี้อีหลีล่ะค่ะพี่น้อง กินข้าวจ้ำปลาแดกคือเก่า ก็กินได้คือเก่าค่ะ มาไกลฮอดไสก็กินข้าวจ้ำปลาแดกคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่ลืมปลาแดก บัดนี้ก็เทิงย้านแบบว่าพี่น้องสิบ่ได้ลืมแม่มาลอนเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงกัน ก็เฮ็ดคลิป มีคลิปหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง อันเดี๋ยวต่อจากนี้ก็มีโปรแกรมอีกเด้อค่ะพี่น้อง ว่าสิตัดผมให้ลูกชายว่าซั่น เดี๋ยวก็ติดตามในคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง เป็นกำลังใจให้แม่มาลอนเนาะ อยู่ดีสำบายเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ